หลายคนนะคะอาจจะกำลังคิดว่าถ้าอยากมีมุมผ่อนคลายภายในบ้าน จะลงทุนสร้างสระว่ายน้ำดีไหม วันนี้นะคะครีมจะพามาเปลี่ยนความคิดใหม่ๆ แทนที่จะเสียพื้นที่กว้างๆแล้วก็ลงทุนหลักแสนนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ครีมจะมาแนะนำอ่างจากุซซี่รุ่น SD ศูนย์ สาม เป็นอ่างจากุซซี่จากทาง Aqua Jacuzzi นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ ยาว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ และมีความสูงอยู่ที่ แปดร้อยมิลลิเมตรนะคะ รองรับได้สูงสุดถึง ห้า ท่านเลยทีเดียวค่ะ สาม ที่นั่งและ สอง ที่นอนนะคะ เรียกได้ว่ามีความกระทัดรัดกำลังพอดีนะคะ ตัวครีมนะคะสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตัวอ่างก็จะสูงประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ สามารถใช้งานได้แน่นอนค่ะ ตัววัสดุอ่างนะคะ เป็นอะคริลิกค่ะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา จะมีความทนแดดทนฝนทนทุกสภาพอากาศค่ะ สามารถวางได้ทั้งที่ร่มนะคะ แล้วก็กลางแจ้งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องการบำรุงรักษาให้ยุ่งยากเหมือนสระว่ายน้ำแน่นอนค่ะ ฟังก์ชันให้ความผ่อนคลายจัดเต็มไม่แพ้สปาระดับรีสอร์ท ห้า ดาวเลยทีเดียวค่ะ มีหมอนรองศีรษะพิเศษเกรดพรีเมียมค่ะ หัวเจ็ตนวดถึง สามสิบเอ็ด จุดด้วยกันค่ะ สามารถปรับทิศทางและแรงดันได้ค่ะ ระบบโอโซนบำบัดน้ำ ระบบไฟ แอล อี ดี และฮีตเตอร์ปรับอุณหภูมิค่ะ ถ้าคุณอยากลงทุนกับมุมผ่อนคลายภายในบ้านที่ดูหรูหราและยังใช้งานง่าย นี่เลยค่ะ อ่าง Outdoor Jacuzzi รุ่น SD ศูนย์ สาม นะคะ ของทางแบรนด์ Aqua Jacuzzi ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอ่าง Jacuzzi Outdoor รุ่น SD ศูนย์ สาม นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อวันนี้นะคะ แถมฟรีตัวบันไดสำหรับขึ้นอ่างค่ะ หรือใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ